แกกลางดอนสัก ตรงไหน อำเภอขนมนั่น ขนมในก็เรียกกาน้อมไม่บ้า รถป่าวงจนที่ขนอุ้ม ไอ้วอกวอก โยมันพี่จนโยไม่ติดลูกอีกเดียว นี่ถ้าโยติดลูกมันแค่ไหนเดี๋ยวเบลอแก่ตายกูไม่จะอยากกบ เฮ้ยอาจารย์จนบวชให้สักทีอาจารย์บวชให้พ่อสักที ผมไม่ได้ยุ่งใจฟ้าเหลือง คนเราเกิดมาเป็นลูกถ้าพ่อได้บวชนี่ปลื้มใจ ให้ไรก็ เพื่อนแล้ววันกูเลย ให้พ่อบวชไอ้เนี่ยพ่อบวช บวชเพื่อทดแทนให้พระคุณกูลูกล่ะ พ่อเป็นพ่อต้องบวชทดแทน
พี่อิง พี่อิง ฟังนี่ยัง
อะไรอะ
พระคุณลูกมันต้องรู้วันมั่ง เป็นบวชให้ทีอาจารย์ บวชไรอะลูก มันบวชไม่ได้แม่นายโคมนี้ วันก่อนบวชทิ้งแล้ว สีกามาเที่ยวนั่งนะ มันเที่ยวแล เข้าไปออกนอกหน่อย สีกาเดี๋ยวอยู่กันนั่นแหละกันละ ใส่เสื้อใส่ไหนนั่ง เสื้อได้ใส่เดียว ใส่เสื้อใส่เดียว ใส่กางเกง ใส่กระโปรงสั้นแล้วมากินข้าวให้กู หาย เป็นพระมันต้องยุบหนอพองหนอ จะรุ่นจนได้แล้วยุบหนอ แต่รุ่นกูมันยังพองหนอเลย พองหนอ ลุงวอนขึ้นมาแล้วหนอ รำคาญนักนะ มึงมาเป็นอยู่ในวัดนี้เป็นเด็กวัดเบลอไป ถ้าแต่เด่นในวัดนุ่นนี่อย่างนี้ใจดีว่าตู้ลุย ไอ้นี่ไม่เข้าเรื่อง ไล่จริงกันแต่ฉันไม่อยากแหลงกับตนของกูจะอยากอีแลงกูเกลียดอยู่กันเลยนี่ ทำปวดได้ตายเตรียมได้เป็นเจ้าอาวาส กูไม่ได้ชอบ ในกูพอได้ไรอะ ต้นไม้จะแจ้งแม่เฒ่ากู เกิดมาเป็นปลวกอยู่นู้น กูแจ้งแม่เฒ่ามึงเกิดมาเป็นปลวกเปิดเอ้ย จนจำได้ไหมวันที่จนไปตรวจสอบแม่เฒ่า จนว่าโยมเออ ชาติหน้าฉันใด เดี๋ยวไปรู้ว่าเป็นปลวก ก็มาฉันใดอยู่ล่ะ ไปได้ถ้าปลวกไม่ปลวก กูยาฉีดมดมาฉีดก็เจ้ากลัวแม่เฒ่าไม่จะอยู่ไหน ฉันใดไม่น่ากันแล้ว มันแหลงไอ้บ้าอยู่ปะนั้น แต่เราไม่ใครคบ เด็กขึ้นเพื่อได้เตือน พอแกในนางเอกในกุฏิ กูว่า จังก็แล้วนะ เขามาเที่ยวแลปลื้อได้ เรื่องไม่ดี เรื่องไม่ดี ปลื้อหนังญี่ปุ่น เรื่องนั้นดีตาย เรื่องไม่ดีก็ไม่เอาเลย มันบ้านี่ แต่มันแลปลื้อไม่มีซีดีอะนายจำ แกพอดีเด็กวัยรุ่นมาจำนำคอมไว้ครับ เด็กวัยรุ่นหน้าวัดจำนำคอมครับ เดี๋ยวมันไม่ใช่เปิดเป็น มันทำปลื้อได้อะ ผมเปิดได้ไง ก็มันบ้ากากากันนะ จะไปเปิดให้มันใจ เอานะ เราเป็นลูกกันใจปอนปาบาไปอย่างนี้ ทีนี้แกไม่ให้ผมนอน ถ้าผมไม่เปิดให้ อันกลับ เดี๋ยวถึงกว่าเปิดเสร็จแล้ว นายจำกลับไปห้อง ผมนอนอยู่ตรงนั้น เหตุใดไม่กลับไปห้อง เดี๋ยวแกพี่ได้แกลาวลง มันจัดระยำตั้งตรงคนจันเลยเลย เฮ้เหนื่อย ถึงจูไม่บอกกับกูรู้ว่าจูแลนางเอกกันในกุฏ ท่านอาจารย์รู้ ว่ากูไปยอบแลอยู่ห้องคำเม็ดวัดแล้วนะทีเดียว รอย ไม่ใช่กูไปยอบแลสู้ไม่ใช่ไปยอบแลนั่งกูไปยอบแลพฤติกรรมชั่วเลวของโบสู้ว่าสู้ทำไรกัน เนี่ยอาจารย์ลบป่าดอยเด็กมึงผิดนะไอ้เกลือกูนี่ไงไป มาก็เปิดแล้ว รำคาญแม่เอ้ยแม่แลกกันไม่รู้เรื่อง อย่าเตียวเล่ตีหลังนะนั่งเอกในกุฏนะพอก็ตั้งห้าม เล่ในบูธ ตุบได้ไตเตียวเหลือเรื่องของพระศาสนาก็แม่เตียวหลบรู้ จำไว้นะของปนันตากิดีเล่อยู่เลยกิดีเบลือเลยก็ไม่ต้องมาอยู่ในวัด เข้าใจไหมพอไม่ชอบรำคาญ บรรดาโบลูกศิษย์นี่ไม่เข้าใจได้สักที อ๋อในขนาดสนทนา ไอ้วาสีกาข้ามาไหว้ อาจารย์ นมัสการเจ้าหลวงพ่อ เจริญพรลูกเล่าเรื่อง ในขณะสนทนาเดสีกาข้ามาไหว้ พรวิไตไล่วัน นี่จอมควันขมุลมอง